สวัสดีค่ะทุกท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training นะคะ Merry Christmas นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวันคริสต์มาสค่ะ กับประเด็นปัญหาบัญชีภาษีที่ผู้ประกอบการควรทราบนะคะ ใน EP นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องของใกล้ช่วงสิ้นปีอย่างนี้ 3 สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในงบการเงินก่อนปิดงบการเงินของเรานั้นมีอะไรบ้าง ใน EP นี้เราจะมาสรุปกันดังนี้นะคะทุกๆท่านสำหรับ 3 สิ่งเลยที่แนนอยากจะฝากไว้ก่อนช่วงสิ้นปีนะคะ ผู้ประกอบการลองนำเทคนิคตรงนี้ไปรีวิวงบการเงินของตัวเอง ก่อนที่จะปิดบัญชีสิ้นปีค่ะ เรามาสรุปกัน 3 เรื่องดังนี้ค่ะ อันแรกนะคะ รีวิวรายได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราต้องมานั่งพูดคุยกันนะคะทุกๆท่าน รีวิวรายได้หมายถึงตรวจเช็ครายได้ในงบการเงินของเราว่าครบหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ค่ะ หากไม่ครบแล้วมันจะมีความเสี่ยงมากๆ อาจจะมีผลในการถูกประเมินภาษีตามมาภายหลังนะคะ ผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านอาจจะเข้าใจว่ากรณีที่เรานะคะ ได้รับเงินเท่าไหร่ รายได้ในงบการเงินของเราก็ควรจะเป็นเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ก็จบแล้วถูกไหมคะ แต่ในความเป็นจริงนั้นทางบัญชีค่ะ และทางภาษี เวลารายได้ที่จะนำมาคำนวณกำไรเพื่อเสียภาษีนะคะ จะต้องเป็นรายได้ตามเกณฑ์คงค้างนั่นเอง หมายถึงว่าถึงแม้ว่าเราไม่ได้รับเงินนะคะ แต่เรามีการส่งของหรือมีการให้บริการแล้ว เราก็ต้องรับรู้ตัวนั้นเป็นรายได้ในงบการเงินของเรานั่นเองนะคะ ทุกๆท่าน เพราะฉะนั้นตรงนี้จุดหนึ่งเลยเราต้องไปดูก่อนว่า ในงบการเงินของเรานะคะ รายได้ที่อยู่ในงบนั้นครบถ้วนแล้วหรือยัง ไม่ใช่เฉพาะเพียงแต่รายได้ที่เราได้รับเงินจากลูกค้าแล้วเท่านั้น แต่ยังรวมถึงรายได้ที่เรามีการส่งสินค้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงิน หรือหากเป็นเคสการให้บริการก็คือ การที่เรามีการให้บริการไปแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้รับเงิน รายการเหล่านั้นจะต้องถูกนำมารวมเป็นรายได้ประจำปีนี้นะคะทุกๆท่าน ส่วนอีกขาหนึ่งของทางบัญชีเขาก็จะไปบันทึกคู่กับลูกหนี้การค้านั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่บริษัทจะได้รับในอนาคตนะคะ จะเป็น asset หรือสินทรัพย์หนึ่งแสดงอยู่ในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ชื่อบัญชีลูกหนี้การค้าค่ะ ต่อไปนะคะอย่างที่ 2 ค่ะ ที่แนนอยากจะฝากไว้ ที่เราควรจะไปดูในงบก็คือ รีวิวค่าใช้จ่ายค่ะ ก่อนปิดงบการเงินสิ้นปีนี้นะคะ เราอาจจะต้องไปรีวิวค่าใช้จ่ายทั้งหมดในงบการเงินของเรานะคะ ว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ถูกต้องตามเกณฑ์ของทางสรรพากรหรือเปล่า เหมือนที่เราเคยคุยกันมาตลอดทั้งปีนะคะ ทุกๆท่าน ทางบัญชีและทางภาษีจะมีความแตกต่างกันถูกต้องไหมคะ ทางบัญชีค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามที่บริษัทมีการจ่ายออกจากเงินบริษัทนะคะ ตรงนี้ในทางบัญชีเขาก็จะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายในงบการเงิน เพราะว่าเงินนั้นจ่ายออกจากเงินบริษัท แต่ในทางภาษีนั้นเราต้องรีวิวนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้ค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับกิจการหรือไม่ แอบมีค่าใช้จ่ายอะไรเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวหรือไม่นะคะ หรือค่าใช้จ่ายตรงไหนที่ต้องหักภาษีหักหน้าที่จ่าย แล้วเรายังไม่ได้หักหรือนำส่งนะคะ ตรงนี้ตรงไหนที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ถูกกฎเกณฑ์ทางภาษีอาจจะต้องมีการย้ายนะคะ ทุกท่านย้ายจากประเภทค่าใช้จ่ายนั้นๆ มาอยู่ในหมวดค่าใช้จ่ายต้องห้ามหรือค่าใช้จ่ายบวกกลับนั่นเอง เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าตอนคำนวณภาษีนั้น จะต้องมีเจ้ากลุ่มค่าใช้จ่ายตัวนี้แหละ ที่เราจะต้องนำไปบวกกลับตอนคำนวณภาษีจะทำให้กำไรของเราเพิ่มมากกว่ากำไรทางบัญชีนั่นเองค่ะ หรือหากเรารีวิวดูแล้ว มีค่าใช้จ่ายบางตัวที่สามารถแก้ไขได้อย่างเช่นนะคะ บริษัทมีการเช่าใช่ไหมคะ มีการเช่าเกิดขึ้น แต่ลืมหักหน้าที่จ่าย หรือไม่ทราบว่าการเช่านั้นเป็นค่าใช้จ่ายประเภทหนึ่งจะต้องหักหน้าที่จ่าย ตรงนี้พอมาถึงสิ้นปีเราก็จะต้องก็จะไปหักหน้าที่จ่ายเพิ่มเติม เพื่อที่จะสามารถทำให้ค่าใช้จ่ายค่าเช่าตรงนั้น เข้ามาเป็นค่าใช้จ่ายในงบการเงินได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ และข้อที่ 3 ส่วนสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เราจะต้องมารีวิวว่าในระหว่างปีที่ผ่านมาค่ะ บริษัทของเรากิจการของเรามีแอบเอาเงินไปใช้ตามอำเภอใจหรือเปล่านะคะทุกท่าน หลายๆ บริษัทกรรมการมีการดึงเงินออกไปแบบนอกระบบนะคะ ดึงออกไปตามอำเภอใจ มีการโอนเงินออกไปนะคะ แบบนอกระบบแบบนี้ ตอนสิ้นปีฝ่ายบัญชีจะมีปัญหาค่ะทุกๆท่าน เพราะว่าการนำเงินออกไปแต่ไม่ได้บันทึกบัญชีตรงนี้ไม่รู้จะบันทึกเป็นอะไรถูกไหมคะ มีการนำเงินออกนอกระบบ เพราะฉะนั้นในงบการเงินของเราฝ่ายบัญชีก็จะไปบันทึกไว้ที่เงินกู้หรือเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการนั่นเองนะคะ พอปิดงบการเงินออกมาหากเราไม่เคลียร์ก้อนนี้นะคะ จะทำให้มีปัญหาเรื่องเงินกู้หรือเงินให้กู้ยืมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหากเรามีกรณีที่มีการดึงเงินออกไปนะคะ โดยที่เป็นการออกไปแบบนอกระบบอาจจะต้องมาวางแผนกัน ว่าเราจะทำในรูปแบบของการจ่ายเงินเดือนกรรมการดีหรือเปล่า หรือว่าจะมีการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นดีไหม แบบไหนมันจะได้ประโยชน์มากกว่ากันนะคะ แต่หากเราไม่ได้มีการจัดการอะไรเลยตรงนี้ มันจะไปโผล่ที่บัญชีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการนั่นเอง แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการคำนวณดอกเบี้ยรับภาษีธุรกิจเฉพาะต่างๆ ตามมาภายหลังนะคะ สรุปแล้วนะคะ ทุกๆท่านเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะ 3 สิ่งที่แนนอยากจะฝากไว้ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ที่เราจะปิดงบการเงินอันแรกเลย การรีวิวรายได้ค่ะ รายได้ของเราจะต้องครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่ได้รับเงินแล้ว หรือยังไม่ได้รับเงินนะคะ หากมีการส่งของหรือมีการให้บริการแล้วจะต้องมีการบันทึกรายได้นั้นเข้ามาในงบการเงินค่ะ ต่อไปอย่างที่2นะคะ การรีวิวค่าใช้จ่าย รีวิวค่าใช้จ่ายในงบการเงิน ดูซิเอ๊ะมีตรงไหนที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ถูกต้องไหม แล้วสามารถแก้ไขได้หรือเปล่า ยังสามารถแก้ไขทันได้อยู่ไหม ต้องไปยื่นหักหน้าที่จ่ายเพิ่มเติมไหม ไปขอแก้ไขบิลทันอยู่หรือเปล่านะคะ ตรงไหนแก้ไขได้ให้รีบแก้ไขค่ะ ตรงไหนแก้ไขไม่ได้ move ตัวนั้นมาอยู่ในโค้ดค่าใช้จ่ายบวกกลับ หรือค่าใช้จ่ายต้องห้ามนั่นเอง เพื่อที่ตอนคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลเราจะได้ไม่สับสนนะคะ เราจะได้ไม่หลุดไปว่าจะต้องนำค่าใช้จ่ายตรงนี้มาบวกกลับในการคำนวณภาษีค่ะ แล้วอย่างสุดท้ายเลยก็คือ แนวระหว่างปีบริษัทมีการนำเงินออกจากบัญชีบริษัทแบบนอกระบบไหม เพื่อป้องกันปัญหาการปิดงบไม่ลงตัว แล้วจะไปแสดงพอกพูนอยู่ที่บัญชีเงินให้กู้ยืมหรือเงินกู้ยืมแก่กรรมการนั่นเองนะคะ โดยที่เราอาจจะมีการวางแผนโดยการอาจจะทำในรูปแบบของการจ่ายเงินเดือนกรรมการ จ่ายโบนัสกรรมการ หรือมีการจ่ายเงินปันผลในระหว่างปีนั่นเองค่ะทุกๆท่านสำหรับ EP นี้แนนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ Merry Christmas นะคะทุกๆท่าน